โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบแปด กระทรวงศึกษาธิการ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยคณะกรรมการอำเภอ ข้าราชการ ผู้ใหญ่บ้าน ได้ร่วมมือกัน จัดการก่อสร้างอาคารเรียน และขออนุญาตเปิดโรงเรียนมัธยมศึกษาวิสามัญตอนปลาย ประจำอำเภอทุ่งเสลี่ยม การดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนส่วนมาก ได้รับความช่วยเหลือจากราษฎร เป็นอาคารเรียนแบบสองชั้น มีมุขอยู่ด้านหน้า หลังคามุงกระเบื้องซีเมนต์ เสาไม้เต็งรัง และไม้แดง ฝาไม้กระยาเลย ขณะที่เปิดทำการสอนนั้น อาคารอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่ชั้นบนเป็นอาคารเรียนได้จำนวนหนึ่งห้องเรียน ในครั้งนั้น โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนมัธยมวิสามัญตอนปลาย สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมวิสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการสอนแบบสหศึกษา เปิดทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เพียงชั้นเดียว เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มีนักเรียน สิบสี่ คน โดยมีนายสุวรรณเอี่ยมสะอาด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปเทวดาประทับนั่งบนแผ่นศิลา พระหัตถ์ซ้ายถือคันศร พระหัตถ์ขวาถือลูกศร เทวดาเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองโรงเรียน คันศรหมายถึง เครื่องมือที่จะนำไปสู่ปัญญา ลูกศรหมายถึง ปัญญาที่เฉียบแหลมดุจคมศร พร้อมจะมุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ แผ่นศิลาหมายถึง ความหนักแน่นอดทนต่ออุปสรรค ปัจจุบัน โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเก้า หมู่หนึ่ง เขตเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย มีเนื้อที่ หกสิบห้า ไร่ สามงาน สามสิบแปดจุดสี่ ตารางวา ทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน เป็นชาย เก้าร้อยยี่สิบสอง คน เป็นหญิง เก้าร้อยห้าสิบหก คน มีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการศักดิ์สิทธิ์ อินทิพย์ มีรองผู้อำนวยการสามท่าน ได้แก่ นายชวลิต ทยะ นายจักรกิจ อุทธร และนางพนอ เกตประสิทธิ์ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ บริหารจัดการโดยนำหลักการว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี เรียกว่า ธรรมาภิบาล ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มาบูรณาการเข้ากับการดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียน โดยมีเป้าหมายคือ พัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยการวางแผนพัฒนาจุดเด่น ทั้งด้านผู้เรียน ครูผู้สอน ผู้บริหารให้คงอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น การระดมทรัพยากรและเครือข่ายจากผู้เกี่ยวข้องร่วมกันวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นอย่างแท้จริง ผู้บริหารยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยใช้เทคนิคการบริหารจัดการคุณภาพแบบ พี ดี ซี เอ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายและกระจายอำนาจบริหารในงานทุกฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยให้ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางและทั่วถึงมากขึ้น สอง ส่งเสริมการปฏิรูปการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนที่มีผลต่อการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่ พัฒนารูปแบบการบริหารและการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมโดยเน้นการใช้โรงเรียนเป็นฐาน ห้า ส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียนให้เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการ โดยมีแนวทางการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานแต่ละด้านโดยสรุปดังนี้ หนึ่ง ประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจและเตรียมการ สอง แต่งตั้งกรรมการดำเนินงาน สาม มีการประเมินโครงการ สี่ ประชุมกรรมการชุดต่างๆตามที่กำหนด มีบันทึกการประชุมเป็นปัจจุบัน ห้า มีการบันทึกข้อมูลสถิติเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้เกิดโครงการเด่นของโรงเรียนมากมาย อาทิเช่น โครงการพี่พาน้องไปวัด เป็นกิจกรรมที่รุ่นพี่จะพารุ่นน้องไปถวายเทียนเนื่องในวันเข้าพรรษาที่วัดในชุมชน ร่วมฟังธรรมและประพฤติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี โครงการ Big Cleaning Day เป็นโครงการที่นักเรียนทุกคนร่วมมือร่วมใจทำความสะอาดโรงเรียนเพื่อให้เกิดความรักและหวงแหนต่อสถานศึกษา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับชาติถึง หก รายการ โดยผลการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานหุ่นยนต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดหุ่นยนต์อัตโนมัติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญเงิน ระดับประเทศ ในการประกวด แสงแดด สุดยอดพลังงานแห่งอนาคต โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับบริษัทบางจากมหาชน รางวัลชนะเลิศ กีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน ระดับภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ สอง ผลที่เกิดกับครูและบุคลากร ครูเรวดีรัตนพันธ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด กลุ่มสาระ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ครูโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยครุสภา จำนวน สิบสอง คน และได้รับวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สี่สิบ คน สาม ผลที่เกิดต่อโรงเรียน ด้วยความสำเร็จจากการดำเนินการที่เป็นระบบ เป็นผลให้โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ได้รับการประเมินให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน และผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก รอบที่สอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ปัจจัยของความสำเร็จ หนึ่ง ความสามารถในการบริหารจัดการของทีมบริหารสถานศึกษา ที่ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ตามแนวการกระจายอำนาจและหลักธรรมาภิบาล สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนให้การยอมรับและสนับสนุนงบประมาณมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทในการบริหารงานด้านต่างๆ จนประสบความสำเร็จ เช่น หนึ่ง โครงการเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัย สอง โครงการฝึกอบรมเทคโนโลยีหุ่นยนต์เพื่อการศึกษาและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน สาม โครงการฝึกอบรมสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์พลังงานในสถานศึกษา สาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของครูและผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้สามารถพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพ สี่ ความเข้มแข็งของสมาคมศิษย์เก่าทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ที่สนับสนุนทุนการศึกษาและสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้
ทุ่งเสลี
แนว่ทางการพัฒนาในอนาคต
ยมชนูปถัมภ์
พัฒนาครู
ล้ำรัก
ให้มีความรู้
สา มัคคี
ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
เคารพในสิทธิ เส
ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
รี ชัย
โดยใช้เทคโนโลยี
เกียรติคุณนาเนา
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เราในด
และเรียนรู้
วงใจ
จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย
สิงสถิต อยู่ในมโนสัญญา
เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน
เรายืนยงคงคู่ฟ้า
ให้มีสูงเทียบเท่ามาตรฐานคุณภาพการศึกษา
นภากา ศ เด่นผงาดเยี่ยงพยัคฆา เราเดินเราเดินเผชิญโชคชัยเผชิญโชคชัยหน้าเดินหน้าเดินเผชิญโชคชัยเผชิญโชคชัยหวังใจ ในความสามัคคี ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์